สำหรับคนไข้โรคไตที่หาสถานที่ฟอกไตปลอดภัยสะอาดสะดวกและประหยัด ขอให้ฐิติชัยเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคุณนะคะ
สิ่งที่เรายึดถือในการทำงานมาโดยตลอด คือเราจะดูแลท่านและบุคคลที่ท่านรัก ด้วยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ ด้วยระบบการรักษาที่มีมาตรฐาน เพื่อให้การฟอกเลือดเกิดประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด ทุกท่านคือญาติมิตรของเราครับ